หนุ่มฝรั่งอวยกรุงเทพรถติดแต่ไม่มีเสียงแตรรบกวนให้รำคาญใจเหมือนเมืองใหญ่เมืองอื่น
Look at this road behind me. Super, super busy, this road. The traffic all the way down there. Super, super busy. On the other side of the road, extremely busy. Now, I've been to some of the biggest capital cities in the world, Cairo and Istanbul.
ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์ออกมาสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้มีการออกมาโพสต์คลิปถึงปัญหาการจราจรในบ้านเรา เป็นปัญหาที่สะสมมานานหลายคนก็อยากให้แก้ไขอย่างกรุงเทพมหานคร แต่ใครจะไปรู้ว่าในข้อเสียก็มีข้อดีที่ไม่เหมือนกัน เมื่อรุกแมทธิวหนุ่มชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพได้โพสต์คลิปวิดีโอลงช่อง TikTok ของเขา โดยแชร์ประสบการณ์ของเขากับผู้ชม โดยแมทธิวเผยให้เห็นภาพการจราจรที่ติดขัดของถนนสายหนึ่งมีรถมากมาย ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ในเมืองใหญ่หลาย ๆ เมืองเช่น อิสตันบูลหรือกรุงไคโร แต่กรุงเทพแตกต่างจากเมืองใหญ่อื่น ๆ ที่เขาเคยไปมาเพราะกรุงเทพไม่มีเสียงดังจากการบีบแตรหลังจากโพสต์คลิปวิดีโอของแมทธิวก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมา มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์เพียบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เข้ามาคอมเมนต์แบบปั่นๆ เช่น แสดงว่าพี่ชายยังไม่รู้ คนจะบีบแตรในไทยได้ต้องเรียนมวยไทยเท่านั้น การบีบแตรในไทยมีความเสี่ยงสูง ร่างกายคุณต้องพร้อม ถ้าจะกดปุ่มนั้น คนไทยแต่มีไว้บีบทักทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาขับรถผ่านค่ะ แต่คือสิ่งต้องห้าม ขนาดมือลั่นไปโดน ผมยังยกมือไหว้พระเจ้าก่อนเลยเกือบแล้ว คนไทยเซนซิทีฟกับเสียงแตรค่ะ ของเขาจะขึ้นค่ะ เป็นต้น